เอะอะโวยวายอะไรกันวะแต่เช้า เฮ้ย ไอ้ทำอะไรในล่า ไอ้แก ทำบ้าอะไรเนี่ย ทำตัวให้เหมือนคนเป็นพ่อเนี่ยสิ ไอ้บ้า โอ๊ย
พวกแกเหรอ พวกแก มันไม่ใช่ลูกของฉัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพวกแกไร้ค่า เลี้ยงหมายังจะดีกว่าเลี้ยงพวกแกซะอีก ใส่หัวออกไป จะไปตายไหนก็ไป ไอ้พวกขยะ
ในเช้าวันหนึ่งที่แสนสดใส ไลล่าเด็กสาวผมสีฟ้าใส ก็ได้เล่นตามประสาเด็กน้อยอยู่หน้าบ้าน ก่อนที่จะมีเด็กสาวอายุคราวๆเดียวกันเข้ามาทักทายเธอ ไง ฉันเพิ่งย้ายมาใหม่นะ เธอชื่ออะไรเหรอ ไลล่า ฉันไม่ได้ยินเลยน่ะ ไลล่าน่ะ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะไลล่า ยินดีที่ได้รู้จัก
เฮ้ย ใครบอกให้มึงออกไปข้างนอก
ขอโทษค่ะ
มึงออกไปข้างนอกทำไม จะไปขอความช่วยเหลือใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ
ฮะนี่มึงกล้าลองดีกับกูเหรอวะ ได้ กูจะตบให้มึงจนกว่ามึงจะจำเลย
อะไรพวกมึงเนี่ย อยู่ดีๆก็มาเข้าป่า อารมณ์ไหนพวกมึงวะ
เปลี่ยนบรรยากาศไงเพื่อน
เค แหมอย่าลืมนะพรุ่งนี้มีงานแข่งอ่ะ ใครเมาไม่ตื่นกูช่วยไม่ได้นะ ตื่นเองนะเว้ย
อืมแหมแหมครับครับคุณเพื่อน
เออ ปวดคอใช่ไหม โอ้ย อะไรชนกูวะ โอ้ย พวกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โทษทีวะไนท์ มึงหมดประโยชน์กับพวกกูแล้วว่ะ
กูขอโทษนะไนท์แต่ว่างานนี้จะดีกว่าถ้าไม่มีมึง
พวกมึงจำไว้เลยนะ ถ้ากูไม่ได้ไป พวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์ ตรงนั้น มันควรเป็นที่ของฉันสิ นี่ตรงนั้นเปลี่ยนคีย์น่าจะดีขึ้นนะเพื่อน อ้ายฉันเตือนนายไปตั้งกี่รอบแล้วเนี่ย ไปซ้อมมาใหม่จังหวะมันแปลก ทำไมกัน ทั้งที่เมื่อก่อน ทุกอย่างมันดีมากเลยแท้ๆ สมควรแล้ว ที่พวกมึงต้องมาจบอย่างนี้ <laughs> ขอโทษนะแม่ ขอโทษนะไนล่า สงสัยผมจะเผลอทำผิดไปซะแล้วสิ